กลับเข้าสู่รายการกล้าท้ารวยในช่วงที่2ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเรามาพูดคุยกับผู้เข้าร่วมหลักสูตร MBA นะครับ Member Business Active อีก 2 ท่านนะครับนั่นก็คือทางด้านคุณเข็มทองกิจชนะและคุณลำพึงเอ้ยฉิมพีครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับเป็นยังไงบ้างครับกับการเข้าร่วมหลักสูตร MBA ของบริษัท New KC Life รวยทะลุรากหญ้าครับคุณเข็มทองก่อนครับ
คำว่า MBA นะครับรวยทะลุรากหญ้านี่ เข้ามาคอร์สนี้นะครับทำให้ผมโอ้โหรวยจริงๆรวยจริงๆ
มองเห็นโอกาสทะลุรากหญ้าเลย
ก่อนที่จะเข้ามานะฮะ
ครับผม
ผมมองไม่เท่าไหร่
มองไม่เท่าไหร่ครับ
มองไม่เท่าไหร่ แต่พอเข้ามาคอร์สจนจบหลักสูตรปั๊บเนี่ย
ครับ
ทำให้รวยเหมือนกับเคาะสนิม ที่จะได้มาหรือไม่ได้มานะฮะ
ครับผม
ทำให้เคาะสนิมร่วงออก
มองเห็นเส้นทางมองเห็นแนวทางและวิธีการเพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับใช่ทำให้เหมือนกับเห็นลู่ทางแน่ชัดลู่ทางแน่ชัดที่เราจะวิ่งไปหาความสำเร็จได้อย่างง่ายดายแล้วก็ที่จะนำผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆของ New KC Life
ครับผม
ไปเสนอกับลูกค้าเนี่ย มั่นใจ 100% ไม่ว่าทางด้านสุขภาพไม่ว่าทางด้านการเกษตรเรามั่นใจ
ครับ
100%
ครับคือตอนนี้มองเห็นเส้นทางมองเห็นลู่ทาง
ครับ
ที่จะไปทางไหนแล้วว่างั้นนะครับ
ครับ
ครับทางด้านคุณลำพึงบ้างนะครับเป็นไงบ้างครับการเข้าร่วมคอร์สMBA รวยทะลุรากหญ้าในครั้งนี้
ค่ะดีมากเลยเมื่อก่อนนี้นะคะ คือคิดว่า100%แต่ตอนนี้เกิน100เลย
ครับผม
นะคะเกิน100เลยคือเป้าหมายมันชัดเจนมากนะคะชัดเจนมากการที่เราจะประสบความสำเร็จในสักอย่างหนึ่งเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็ต้องเข้ามาอบรมใช่ไหมอบรม
ครับผม
แต่ทีนี้เรามีความรู้เพิ่มมากทีเดียว
ครับผม
เกินร้อยเลยมั่นใจว่าเราออกพื้นที่หรือว่าเราไปแนะนำคนที่ เขาเรียกอะไรไม่มีโอกาส
ไม่มีโอกาสว่างั้นนะครับ
ใช่ท้อถอย
คนที่อยากต้องการโอกาสบ้างอะไรบ้างใช่ไหมหรือคนผิดหวังจากโอกาสที่ได้มาบ้าง
ใช่ ค่ะเพราะ
แต่ตรงนี้ New KC Life กำลัง
ใช่
สร้างโอกาสใหม่ขึ้นมา
สร้างโอกาสให้กับคนที่ยังท้อยังถอยอยู่นะคะก็ให้เข้ามาที่บริษัท
ครับผม
UKC Life เนี่ยนะคะรับรองว่าไปได้ดีนะคะ
ครับผม
ได้เกินร้อยเมื่อก่อนพี่เคยคิดว่าแค่ 100% 100%แต่พอมา
ครับ ครับผม
ได้สัมผัสนะคะ กับ
หลักสูตรตรงนี้
แนวทางใช่
ครับผม
หลักสูตรตรงนี้แนวทางตรงนี้ชี้เป้าหมายว่าเราจะทำยังไงแบบไหนให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จได้เนี่ยนะคะ
ครับ
ก็ถือว่ามั่นใจเกินร้อยนะคะ ไม่ใช่100%นะเกินร้อย
เกินร้อยครับผมไปทางด้านคุณเข็มทองบ้างครับวันแรกเข้ามาร่วมมองเห็นลู่ทางในการที่จะได้จับ ต้องรายได้กับ New KC Life เพิ่มมากขึ้นเลยเพราะได้มีการพูดคุยกับผมว่าเรามองเห็นเส้นทางใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
ถูกต้องครับเมื่อก่อนเนี้ย
ครับ
เข้ามากับ New KC Life นะครับ
ก็ยังมาแบบงงๆ
ยังมาแบบงงๆยังไม่เท่าไหร่
ครับผม ครับ
ยังไม่เต็มตัว
ครับผม
ก็คือพอออกไปหา สมาชิก
ครับผม
สาขาต่างจังหวัดเนี่ยนะครับ
ครับผม
ออกนอกพื้นที่เราไปเนี่ย
ครับ
ก็ยังไปแบบ70
ติดขัดยังไม่รู้วิธีการยังไม่รู้การทำงานครับผม
จาก100 เหลือ 70 ใช่เพราะว่าเราแผนรายได้
ครับผม
แล้ววิธีการแล้วก็คุณภาพของสินค้าเนี่ย เราเพิ่งได้
ยังไม่แตกฉานว่างั้นนะครับผม
ใช่ ครับเรียกว่ายังไม่แก่งกล้าวิชาเท่าไหร่
ครับ ครับ
<laughs> พูดกันตรงว่า ตอนนี้พอมาเข้าคอร์สเนี่ยเข้าคอร์สรวยทะลุรากหญ้าเนี่ย
ครับผม ครับผม
เรียกว่า มันต้องได้แบบนี้นะครับการทำงานต้องได้เข้าคอร์สแบบนี้แล้วก็มา ทะลุทะลวงแผนการตลาดมาทะลุทะลวงคุณภาพของสินค้ารู้
ครับ
ต้องรู้ให้จริง
ครับไม่ใช่รู้งูงูปลาปลานี่รู้งูงูปลาปลานี่แย่เลยนะครับโดนถามกลับคืนมานี่
ครับ
ต้องต่อสายเหมือนดีเจเอ้ยเลยนะใช่ไหม
ใช่
ตอนแรกก็เข้ามา
เพราะฉะนั้น
ครับ
ตรงเนี้ย New KC Life ของเราเนี่ย เป็นช่องทางที่เปิดโอกาสให้กับทุกท่านทั่วประเทศหรือต่างประเทศเลย
ครับ ครับ
โดยเฉพาะอย่างผมเนี่ยมีทั้งประเทศไทยทั้งประเทศสาธารณรัฐประชาชนลาวทางด้านสวรรณเขต
ครับผม ครับ
โดยตอนนี้นะครับมีท่านเกียมชาวป่า
ครับ
เป็นผู้ช่วยหรือว่าผู้จัดการของผมอยู่ฝั่งประเทศลาว
อ๋ออยู่ลาวอยู่สวรรณเขตเหรอ
ใช่ ใช่ครับตอนนี้ก็ดำเนินการอยู่
ครับ อ๋อครับคือเตรียมที่จะเอาธุรกิจดีๆของ New KC Life เนี่ยข้ามฝั่งไปบอกพี่น้องชาวลาวว่างั้นนะครับ
ใช่ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านการเกษตรเนี่ย
ครับผม
เราก็มีเรามีทั้งทาง
นิวเคนาโนมาแล้วคราวนี้
ใช่อาหารเสริมพืชทางใบ
ครับผมครับ
ใช่ไหมแล้วก็ทางด้านสุขภาพ
ครับ
มีครบถ้วนครบวงจร
ครับ
เราสามารถที่ว่าเราไปคนเดียวได้หมดเลย
ครับผม
สุขภาพร่างกายเราได้
ครับ
ความสวยความงามเราได้ความสะอาดล้างชำระสิ่งสกปรกร่างกายพร้อมกับบำรุงผิวเราได้
ครับ เราก็ได้ อยู่ที่ New KC Life มีแต่ได้กับได้เลยครับอย่างเงี้ย
ด้านการเกษตรเหรอเรามีให้
ครับผม ครับผม
แล้ว
จะเอาอะไรอีกใช่ไหม
มีโปรแล้วพิเศษอีกยังมีพิเศษอีกโปรโมชั่นแถมยังมีอีกครับท่านผู้ชม
ครับผม โปรโมชั่น
ใช่
เรียกว่าจัดเต็มเลย
แหมจัดเต็ม
ครับผมทางด้านคุณลำพึงบ้างครับ
ค่ะ
วันแรกก่อนหน้านี้ งงยังมีการต่อสายให้กับอาจารย์ณเมืองนนท์อธิบายแผน
ใช่
เพราะมีกระแสเรียกร้องจากสมาชิกสนใจธุรกิจเป็นอย่างยิ่งมีการโทรมาหาตรงนี้ ตอนนี้เข้าหลักสูตรนี้เป็นไงบ้าง
ตอนนี้
ครับผม
ไม่ต้องต่อสายถึงอาจารย์
ไม่ต้องต่อสายหาอาจารย์ณเมืองนนท์แล้วครับผม
ใช่อาจารย์ณเมืองนนท์แล้วนะคะถือว่า
ครับผม
ประสบความสำเร็จได้ความรู้กลับมาเยอะแยะมากมายฝากไปถึงคุณ วันชัยนะคะที่อุบลเตรียมตัวไว้ดีนะคะจะพาลุยอุบล
อำเภอเดชอุดม
นี่คือ
อำเภอเดช
อำเภอเดชอุดมนี่คือหนึ่งในสมาชิกที่ติดต่อกับทางด้าน
ใช
ดีเจ่เอื้อยแล้วก็ทีมงาน
ค่ะ
ให้ไปหาที่อุบลใช่ไหมครับแล้วก็ได้เดินทางไปเป็นไงบ้างครับ
ใช่ เดินทางโอ้โห
อยากให้เล่าบรรยากาศวันนั้นหน่อย
รู้สึกว่านะคะที่นั่นสนใจกับบริษัทนิวเคซีไลท์มากนะคะโดยเฉพาะสินค้านะคะในด้านการเกษตรสินค้าทางสุขภาพถือว่าผ่านหมดเลยนะคะ
รู้จักกันมาก่อนไหมครับกับทางด้านคุณวันชัยคุณวิชัยใช่ไหมครับครับผม
ไม่เคยรู้จักเลย ไม่เคยรู้จักเลยค่ะค่ะไม่
ไม่เคยรู้จัก แล้วนึกยังไงไปหาเขาไม่กลัวเขาหลอกไปฆ่าหมกป่าแถวอุบลนะฮะ
ก็คิดว่าเขาคงสนใจกับบริษัทของเราเนาะเพื่อเชื่อให้ความเชื่อมั่นของบริษัทนิวเคซีไลท์นะคะก็เลยโทรหาพี่เอื้อยนะคะกททีวีค่ะก็เลยเราก็ได้เดินทางลงไป
ครับผม ครับผม ครับผม
ดูนะคะว่าเป็นยังไงแบบไหนแต่ค่ะก็รู้สึกว่าวันที่ไปเนี่ยเขาก็นัดคนมารวมเยอะมากเลยนะคะ
ครับผม
ก็ คิดว่าอีกไม่นานคงจะได้ไป จัดอยู่ที่นั่นประชุมที่นั่นนะคะ
ครับ
ก็ขอให้คุณวันชัยเนี่ยเตรียมตัวไว้ดีๆนะคะลุยแน่นอนรวยแน่นอนกับบริษัทนิวเคซีไลท์ของเรานะคะ
ครับผม ครับวันนั้น
ค่ะ
คุณเข็มทองได้ไปด้วยหรือเปล่าครับหรือไปด้วยคือทีมงานของทางด้านเนี่ย
ไปด้วยค่ะ
ใช่
คือลุยด้วยกันว่างั้นเถอะครับ
ครับใช่ใช่ไม่ว่าจังหวัดสระแก้ว
ครับผม
จังหวัดอุบล
ครับผม
สกลนครขอนแก่นใช่ไหมฮะเราไปหมด
ครับ
ต่อไปก็คงจะเป็นจังหวัดมุกดาหาร เราก็คงจะข้ามประเทศลาวเลย
ครับเรียกว่าเตรียมวางแผนการที่จะเข้ายึดพื้นที่แต่ละแห่งแต่ละแห่งไว้แล้วครับผม
ใช่ครับใช่ครับตอนนี้เพราะว่าเรามีคนทำงานรออยู่แล้ว นะฮะ
ครับ
เพียงรอเราไปสมทบแค่นั้นเอง
ครับผม
เขา เรียกว่าให้ความมั่นใจให้ความอบอุ่นกับสมาชิกของเราว่าเรานำเขามาแล้วเราไม่ปล่อยเขาทิ้งนะคะสามารถที่จะนำให้เขารวยได้นะคะ
ครับแต่วันนี้ได้ข่าวมาว่าคุณวันชัยหรือทางด้านอุบลว่าจะมาใช่ไหมครับ
ขึ้นใช่ขึ้นรถมาแล้ว
ครับผมขึ้นรถมาแล้วมารอก่อนแล้วว่างั้นนะครับ
ติด ใช่แต่ติดธุระสำคัญต้องกลับไปก่อนแต่ไม่เป็นไรเนาะ
ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปหาถึงที่ตอนนี้วิชาทั้งสองท่านนี่กะแค่ไอ้เก่งกล้าแล้วว่างั้นนะครับ
เดี๋ยวเราไปถึงที่
เขาเรียกว่าโอกาสมีตลอด
ครับผม
เราเปิดโอกาสให้ตลอด
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ท่านต้องรีบคว้าไว้กันแล้วกัน
ครับ ครับแล้วคราวนี้มาถามถึงในเรื่องความประทับใจกับการเข้าฝึกอบรมหลักสูตร MBA รวยทะลุรากหญ้ากับ New KC Life บ้าง2 วัน 1 คืนเป็นไงบ้างครับคุณเข็มทองก่อนครับ
หนึ่งนะฮะ ที่เข้าคอร์สอบรมเนี่ย MBA
ครับผม
ใช่ไหมฮะรวยทะลุรากหญ้าหนึ่งเรานัดทีมงานเราได้รู้จักกับทีมงานทุกท่าน
ทุกๆสายงาน
ทุกท่าทุกสายงาน
ครับ ครับผม
เราได้มิตรสัมพันธ์ หนึ่งเราก็ได้ความรู้ใจกันละ
ครับ
ก่อนที่จะทำงานร่วมกันใช่ไหมฮะเราก็ได้ทิศทางเดียวกัน
ครับ
ที่สำคัญที่สุดคือ มิตรสัมพันธ์ นะฮะมิตรสัมพันธ์ สองเราได้วิชาความรู้จากองค์กรนะฮะ องค์กรของบริษัทแนวทางข้อระเบียบข้อตกลงที่จะทำ ธุรกิจร่วมกัน นะครับ อันนี้ก็เป็นที่ว่าเรียกว่าต่อยอดต่อเสริมจากความรู้ของเราเพียงนิดน้อยอะไรเนี่ยนะฮะเราก็ต่อยอดไปได้อีกไกล
ครับผม
นะครับ
ครับผมแล้วก็ตอบบริษัทเองก็ตอบทุกปัญหาข้อซักถาม
ใช่ครับใช่เลย
ครับผม ครับทางด้านดีเจเอ้ยบ้างครับ
ค่ะก็
ความประทับใจกับการเข้าร่วมหลักสูตร
ความประทับใจนะคะ
MBA รวยทะลุรากหญ้าในครั้งนี้
ถ้าไม่รู้จักบริษัทนิวเคซีไลท์นะคะก็ไม่มีโอกาสที่มายืนตรงนี้นะคะคือถือว่านะคะเรารู้จัก
ครับผม
สายงานผู้บริหารนะคะ ตั้งแต่ทุกจังหวัดเลยว่าได้เนาะนะคะจากที่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะก็ได้มาพบปะรู้จักแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้อันไหนที่เราไม่รู้เราก็สามารถขอความแนะนำจากเขาได้ก็คือว่าเราสามารถที่จะออกเดินตลาดไปแบบไม่สะดุด
ครับผม ครับนี่คือเรียกว่ารูปแบบใหม่ไหมครับกับการที่ผู้บริหารเองแล้วก็ทางด้านบริษัทเองใกล้ชิดกับสมาชิกขนาดนี้
หลายๆท่านนะคะหลายๆท่านหลายๆจังหวัดเนี่ยมีแต่เก่งๆทั้งนั้นเลยนะคะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับผู้ที่กำลังนั่ง
ครับผม ครับผม
ชมอยู่ตอนนี้เนาะหรือว่ากำลังมองดูโอกาสว่าบริษัทนิวเคซีไลท์เนี่ยจะพาเราไปรวยได้จริงหรือเปล่านะคะตอนนี้มั่นใจได้แน่นอนนะคะว่ารวยได้แน่นอนนะคะหลายๆพื้นที่นะคะและที่มาแต่ละจังหวัดเนี่ยก็มีแต่เก่งๆทั้งนั้นนะคะ
ครับผม ครับ ครับเรียกว่าแต่ละคนนี่ตอนนี้ทุกคนนี่โอกาสมาถึงหน้าจอทีวีท่านแล้วว่างั้นนะครับตอนนี้หลายคนนี่คว้ากันจะไขว่คว้ากันแล้ว
มันอยู่ที่ว่าตัวท่านจะกล้าตัดสินใจหรือเปล่าจะคว้าโอกาสตรงนี้ได้ไหมนะคะ
ครับ
เพราะว่ามาที่นี่ที่เดียวนะมาที่นี่ที่เดียวแล้วเราจะได้เพื่อน ทั่วประเทศเลย ได้มิตรภาพทั่วประเทศเลยแล้วก็ได้รู้จัก ที่มีวิสัยทัศน์ในทิศทางเดียวกันคือทำธุรกิจร่วมกันก่อนอย่างน้อยคนที่เขาโทรมาหาเรานะฮะเขาก็มีวิสัยทัศน์เหมือนกันเหมือนกับเราละ
ครับมีทัศนคติอะไรแต่
ใช่
เหมือนกันกับเราแล้วว่างั้นครับ
เหมือนกันกับเราแล้ว
ความต้องการเหมือนกันอยู่แล้วคือความรวยนี่ต้องการเหมือนกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ต้องการประสบความสำเร็จต้องการทำธุรกิจเหมือนกับเราละ
ครับผม ครับผม
เขาถึงได้โทรมาเพราะฉะนั้นในการที่เราเดินทางไปหาท่านกับทุกท่านที่โทรมานะครับอย่างน้อยเราก็ได้พูดคุยกันมาก่อนแล้วได้พูดคุยมาก่อนแล้วแต่นี้เราถึงเดินทางไปหาท่านโดยไม่ต้องกลัวอันตรายใดๆ
ครับ
เพราะมีวิสัยทัศน์เหมือนกับเราอยู่แล้ว
ครับครับคือพูดคุยกันนี่ ติดต่อกันผ่านทางโทรศัพท์นี่ก็รู้กันแล้วว่า
รู้แล้วฮะ
มีวิสัยทัศน์มีทัศนคติเดียวกันแล้วมีความต้องการเดียวกันคือความต้องการรวย
ใช่ครับ รวย
ครับ
ประสบความสำเร็จ
ครับผม
แล้วก็ต้องการมิตรภาพมีเพื่อนเยอะจริงๆถ้ามารายการของบริษัทนิวเคซีไลฟ์นี่นะมีเพื่อนเพราะเรามีสื่อใช่ไหมฮะเราก็จะมีมิตรภาพมีเพื่อนอยู่ทั่วประเทศนะครับ
ครับแล้วตอนนี้หลังจากเข้า อบรมหลักสูตร MBA รวยทะลุรากหญ้ากับ New KC Life ตรงนี้แล้วคิดว่าการทำงานต่อไปเนี่ยจะขับเคลื่อนยังไงครับทางด้านคุณลำพึงก่อนครับ
ค่ะก็ถือว่าคงจะลุกแน่นอนนะคะไปแบบให้เร็วที่สุด
อืมครับ
ตอนแรก ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่ตอนแรกๆคิดว่าไม่มั่นใจเท่าไหร่จะก้าวไปยังไงเดินไปแบบไหนไม่ถูกวิธีใช่แผนก็คุยไม่ดีต้องติดต่อต่อสายตลอด
แผนก็คุยไม่เป็น สต็ อกคิกก็ไม่เคยเข้าไปดูว่ากันนะครับแต่ตอนนี้มาเป็นปุ๊บเรียกว่าเป็นนักธุรกิจกับ
ใช่ ใช่ ค่ะ
New KC Life เต็มตัวแล้ว
ตอนนี้เต็มตัวแล้วนะคะคือ
ครับผม
ให้ความมั่นใจเต็มร้อยเลยนะคะว่าสามารถอธิบายแผนการตลาดของ
ครับ ครับ
บริษัทเนี่ยได้ตัวเองได้ค่ะ
ครับเรียกว่าคอร์สนี้นี่ทำให้มองเห็นรายได้มองเห็นโอกาสแล้วก็อย่างที่เห็นดีเจนี่ มุ่งมั่นมากกับการเข้าไปดูสต็อกคิกของตัวเองเนี่ยวันนี้จะมีรายได้เท่าไหร่ยังไงเนี่ยโอ้
ตอนนี้
สนุกไหม
รู้สึกว่ารายได้เข้ามาอีกฝั่งหนึ่งเยอะมากนะคะรอตกกินอย่างเดียว
เยอะมากเลย ครับ เหลือแค่เราโอ้ย
โอ้
ถ้าฉันรู้อย่างเงี้ยฉันทำไปนานแล้วใช่ไหม
ใช่ ทำตั้งนานแล้ว ค่ะ
นี่คือโอกาสที่เข้ามาร่วมหลักสูตรตรงนี้กับ New
นิวเคซีไลท์
KC Life ตรงนี้ใช่ไหมทางด้านคุณเข็มทองบ้างครับหลังจากจบหลักสูตรนี้เราจะมีการขับเคลื่อนยังไงบ้าง
ค่ะ
ตรงนี้นะครับผมก็ได้วางการระบบการทำงานไว้เป็นช็อตช็อตช็อตไปก็เหมือนที่ผมได้วางทีมงานไว้ ทุกภาคทุกอำเภอทุกสาขาแล้วเนี่ยฮะก็ได้วางไปตอนนี้จะเห็นได้ว่าเมื่อออกรายการทีวีตลอดมาเนี่ยจะเห็นว่าผมพูดในวงกว้าง ใช่ไหมผมจะพูดในวงกว้าง
ครับ ครับ
เพราะว่า
ทั่วประเทศวงกว้าง
ใช่ในวงกว้างแต่ถ้าท่านอยากรู้รายละเอียดสรรพคุณทางด้านสินค้านะครับทางด้านสินค้านี่โทรคุยกัน
ครับผม
โทรคุยกันแล้วเราก็จะไปอธิบาย
กระชับพื้นที่แล้วจากวงกว้างกระชับพื้นที่เลยคราวนี้
กระชับเลยกระชิบเลย จัดประชุมแล้วก็อธิบายเลยว่า ผลิตภัณฑ์สินค้าตัวนี้มันมีสรรพคุณอะไรบ้าง
ครับผม
นิวเคนาโนเนี่ยฉีดพืชแล้วมันให้
มันมายังไงวะงั้น
การตอบรับตอบสนองยังไงบ้างนะฮะ
ครับเพราะเราเอานักวิจัยมา ตอบทุกคำถามแล้วครับว่ามันดียังไงมันเป็นยังไงว่างั้นนะครับ
ใช่ ใช่แล้วครับเพราะฉะนั้น ครับมีจุดเด่นจุดด้อยอะไรตรงไหนส่วนมากจุดด้อยจะไม่ค่อยมีใช่ไหมเพราะสินค้าผลิตตรงเนี้ยใครอยู่ได้ก็คือต้องอยู่ด้วยคุณภาพใช่ไหมฮะถ้าคุณภาพไม่ดีก็คงไปไม่ได้นะ
ครับผม ครับ ครับเคลียร์แล้วใช่ไหมครับตรงนี้ เรียกว่าเคลียร์แล้วกับเรื่องสินค้าต่างๆกับบริษัท New KC Life ตอนนี้เรียกว่าเต็มร้อยเลย
ใช่ เต็มร้อยเลยเพราะว่า
ครับผม
ทางด้านเศรษฐกิจของเราทุกวันนี้เราต้องแข่งขันกับทางด้านอินทรีย์ใช่ไหม
ครับผม
ต้องสินค้าทุกอย่างจะต้องเป็นอินทรีย์ชีวภาพอินทรีย์ชีวภาพใช่ไหมต้องลดละจากปุ๋ย
ครับผม
ทางด้านเคมีต่างๆเพราะฉะนั้นมันต้องเข้ากับระบบ
ครับ
ขับเคลื่อนของรัฐบาลเขาใช่ไหมฮะตรงนี้เราก็เดินได้เต็มที่ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ทางด้านสุขภาพนี่ไม่มีปัญหาตรงนี้นะครับเรามีนักวิชาการที่ชัดเจนเรา
ครับชัดเจนแล้วว่างั้นนะมาให้คำตอบทุกอย่างเคลียร์แล้วก็ดีจริงๆ
ไปให้คำแนะนำได้ เคลียร์ แล้วก็ดีจริงๆ
สินค้าของ New KC Life นี่ดีจริงๆว่างั้นนะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นสินค้าดีนะครับมีคุณภาพ
ครับ
คำว่าเข้ามานิวเคซีไลท์แล้วรวยเข้ามานิวเคซีไลท์แล้วรวยบางท่านก็อาจจะสงสัยแล้วรวยอะไร
อ่าครับ
ใช่ไหม บางท่านอาจจะสงสัยว่ารวยอะไรแต่ตรงนี้เราตอบได้แล้วว่าตอบได้ครับ
ครับ ครับ อืม
การที่จะรวยอะไรก็คือจะทำยังไงแล้วให้มันรวยใช่ไหม
อืมครับผม
เรารวยกับอะไรรวยสินค้าสินค้าอะไรบ้างเพราะฉะนั้นโทรครับ
ครับ อืม ครับผม
หรืองั้นก็จัดประชุมเดี๋ยวเราไปหาท่านเคลียร์แน่นอน
อืม อืมเคลียร์เลยว่างั้นนะครับ
เคลียร์แน่นอน
<laughs> เรียกว่าตอบได้ทุกคำถามแล้วหลังจากเข้าหลักสูตร
เพราะว่า
MBA ได้รับใบประกาศนียบัตรรวยไปแล้ว
ใช่ ใช่
ครับผม
เพราะเมื่อก่อนนี้เราพูดวงกว้างใช่ไหม
<laughs> ครับผม ครับ
เข้ามานิวเคซีไลท์แล้วรวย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 บางท่านก็สงสัยเอ๊ะรวยอะไร
อ่าครับ เอ๊ะรวยยังไง
รวยยังไง
ครับผม
พอเข้าไปรู้เงินลอยเข้ามือเหรอ
อ่าครับผม
<laughs> ไม่ใช่นะครับไม่ใช่
หรือบริษัทให้เงินเลยหรือว่า
<laughs> นึกว่าบริษัทให้เงินไม่ใช่ครับเรารวยด้วยคุณภาพของสินค้าสินค้ามีคุณภาพครับแล้วก็วิธีการทำงานที่เป็นระบบเป็นไฟบังคับให้เราได้รับตังค์
ครับอืมครับ แล้วมีวิธีการในการทำงานครับผม ครับ อืม ครับ ครับผม
นั่นเองครับ
อืมครับและคราวนี้อยากให้สุดท้ายอยากให้ทั้งสองท่านฝากถึงผู้ชมทางบ้านหน่อยกับการที่จะเข้ามาร่วมงานกับทั้งสองท่านว่าจะผลักดันหรือมีวิธีการยังไงให้เขาประสบความสำเร็จรวยอย่างที่ว่าเนี่ยทางด้านดีเจเอ้ยก่อนครับ
ค่ะก็ฝากถึงผู้ชมทางบ้านนะคะ ที่ว่ากำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเข้าดีหรือไม่เข้าดีนะคะ ตัดสินใจนะคะ รีบเข้าเลยนะคะ รับรองว่าทาง บริษัทเราไม่ปล่อยท่านทิ้งนะคะ ไม่ปล่อยท่านเดินคนเดียวนะคะ เราสามารถที่จะลงไปช่วยนะคะ มีปัญหาอะไรโทรติดต่อสอบถาม หรือว่า ไม่กล้าโทรนะคะ ก็บอกทางทีมงานเราได้นะคะ ก็ฝากเอาไว้ด้วยเนาะว่า ถ้า คุณกล้าเปลี่ยนความคิดชีวิตก็จะเปลี่ยนนะคะ กล้าคิดกล้าทำกล้าลงมือทำก็รวยค่ะ
ครับทางด้านคุณเข็มทองบ้างครับ
ครับต้องไว ถ้าพูดถึงณเวลานี้นะครับเราต้องไวครับถ้าท่านได้เปิดชมแล้วท่านตัดสินใจเลยไม่ต้องรีรอครับ
ครับ อืม
ก็คือต้องรีบเข้ามาเพราะว่าทุกวันนี้เวลาไม่รอเราอยู่แล้วแล้วอายุเราก็ไม่รอเราอยู่แล้ว <laughs> ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องแข่งกับเวลาต้องแข่งกับสถานการณ์นิดนึงวิธีง่ายๆที่จะมาเข้าร่วมธุรกิจกับเราก็คือ
ครับ ครับ
แจ้งชื่อ
ครับครับผม
นามสกุลนะครับที่อยู่แล้วก็
ครับ เลขที่บัตร
หมายเลขโทรศัพท์
อืมครับ
แล้วก็ หมายเลขบัญชีธนาคารเท่านั้นเองเดี๋ยวเรากดไลน์ให้
อ่าครับผม ครับ
นะครับกดสมัครให้
ครับ
นะครับตอนนี้ยังสมัครฟรีอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ยังสมัครฟรีอยู่นะครับแล้วก็ตำแหน่งการทำธุรกิจนี่ก็ง่ายนิดเดียวมี
ครับ ครับ
2ตำแหน่งใช่ไหมสมัครฟรี
500 กับ 2,000ครับผม
สมัครฟรีแล้วก็มา ซื้อคะแนนแค่500 PV กับ
ครับผม
2,000 PV แค่นั้นเองก็ได้ร่วมเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท
ครับผม
New KC Life แล้ว
ครับผมคราวนี้สถานีรวยต่อไปหลังจากอุบลแล้วดีเจเอ้ยปักธงชัยที่ปักธงชัยเป็นพื้นที่แต่ไปปักธงที่อุบลแล้ว
นะครับ
ไปปักธงที่อุบลแล้ว
สถานีต่อไปที่ไหนบ้างครับ ตอนนี้
ก็ หลัง ต้องเสร็จจากอุบลก่อนนะคะก็คงจะ
ขอให้อุบลรวยก่อน
ใช่
<laughs> ขอทีมงานอุบลรวยก่อนว่างั้นนะครับ
ค่ะก็คงจะไปที่จักราช นะคะวางเป้าหมายเอาไว้นะคะ
ครับ ครับทางด้าน คุณเข็มทองบ้างครับ
ของผมนี่มีทั่วประเทศเลยนะครับมีทั่วประเทศประเทศไทยเนี่ยก็คือว่าผมมีสมาชิกอยู่ทุกอำเภอทุกจังหวัดอยู่แล้วนะฮะตรงนี้ก็สามารถที่ว่าจะไปได้ไว
ครับผม ครับผม ครับผม
นะไปได้ไวนะครับไม่ว่าสุพรรณอุทัย
ครับ ครับผม
จังหวัดสุพรรณจังหวัดอุทัย
ครับ
อันแล้วอันนี้เรียกว่าเป็นจังหวัดนะจังหวัดพิจิตรแล้วก็ไล่ไปเลย
ครับ ครับครับ
ตอนนี้ก็คงจะถ้ามาทางภาคอีสานก็มุกดาหารก็คงจะข้ามไปประเทศลาวสวรรณเขตประเทศลาว
ครับ ครับ ครับเราพร้อมที่จะไปปักธงความสำเร็จทุกพื้นที่ในประเทศไทยแล้ว
ใช่ ใช่แล้วครับใช่
ครับครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับคือแนวคิดดีๆจากสมาชิกทั้งสองท่านนะครับที่เข้าร่วมหลักสูตร MBA นะครับรวยทะลุรากหญ้ากับบริษัท New KC Life ครับซึ่งวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากที่ให้เกียรติร่วมรายการกับเราครับขอบคุณมากครับ ครับพบกับรายการกล้าท้ารวยได้ใหม่เป็นประจำทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ผมพร้อมทีมงานต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ